สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมากับน้ำหวานอีกแล้วนะคะ ซึ่งมาในทุนแค่ 500 บาทเองค่ะทุกคน เล่นตาละแค่ 15 บาทเองนะคะสำหรับคนที่งบน้อยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมใหม่ของ สล็อต xo กันนะคะ ลุ้นลุ้น ลุ้น เอ้ยทุกคนกด 2 ครั้งเข้าแล้วนะคะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ เกมหมาป่าของเรานะคะ ซึ่งเกมหมาป่านี่ก็คือเป็นเกมใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ของค่ายสล็อต xo นะคะทุกคน โอเคกดสตาร์ทเลยนะคะ มารอบแรกนะคะ โอ้โห ได้ 99 เลยนะคะ โอ้บวกรัวๆเลยนะจ๊ะ เป็น 181.8 บาทนะคะ รอบ 2 เรายังไม่ได้ รอบ 3 เราก็ไม่ได้อีก อ่ะ มารอบ 4อย่าทำให้เราผิดหวังนะจ๊ะ ได้อยู่ ถ้าเกิดว่าเราเข้ารูปหมาป่านะคะ 3 ตัวนะคะ ก็เราก็จะได้ free spin นะคะ หรือว่า free game นั่นเองนะคะ ทุกคนเห็นคำว่า win ไหมคะ win ก็คือเราได้เงินนะคะ โอ้โห 835 บาทแล้วนะคะ ทุกคน เล่นตาละแค่ 15 บาทเองอ่ะทุกคน วันนี้น้ำหวานมีทุนแค่ 500 บาทเองนะคะ น้ำหวานก็ ปั่นรัวๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากเล่นเกมสนุกๆแบบนี้นะคะ ลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ ทุกคน แต่ถ้าใครอยากได้สูตรนะคะ โอ้ยลิ้นพันกันนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้สูตรนะคะ ทุกคน สมัครก่อนนะคะ แล้วก็แอดไลน์ไปหาแอดมินน้ำหวานได้เลยนะคะ อยู่ ลิงก์แอดมินก็อยู่ข้างล่างนะคะ โอ้โห ได้ 1,234 บาทนะคะ ทุกคน โอเค เราเล่นให้เขาอีกหน่อยเดี๋ยวกันนะคะ โอ้โห ทุน 500 นะคะ กำไร 1,200 เนาะๆเลยนะคะ ทุกคน สำหรับใครที่ ฝากอีกครั้งนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นนะคะ แบบน้ำหวานนะคะ ลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ ทุกคน แต่ถ้าใครอยากมีรายได้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ แนะนำเพื่อนนะคะ แนะนำเพื่อนแล้วก็ แจ้งยูทแอดมินได้เลยนะคะ ทุกคน แล้วแอดมินนะคะ จะบอกพี่น้ำหวานนะคะ จะบอกน้ำหวานนี่แหละค่ะ แล้วจะมีค่าขนมให้เล็กน้อยนะคะ ทุกคน อยู่บ้านไม่มีอะไรทำเล่นเกมสนุกสนุกแถมได้ตังค์ใช้ทุกคนไม่ชอบกันเหรอคะ โอ้โห ทุกคน มันแตกหนักมากอะเอาจริง ดูสิ เล่นตาละ15 บาทนะได้มา100 กว่าบาท เมื่อกี้เกือบเข้าเลยนะ สำหรับวันนี้นะคะ น้ำหวานขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามน้ำหวานด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ทุกคนเวลามีคลิปแล้วก็เวลาเราแจกตังแจกโบนัสแจกเครดิตฟรีอย่างเงี้ย ทุกคนจะได้ไม่พลาดนะคะ ฝากน้ำหวานไว้ด้วยนะคะ ทุกคน สมัครเลยนะแล้วก็แอดไลน์ไปขอสูตรได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ พอแล้วค่ะที่ 1,700 นะคะ